สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรายการ Dark Wolf ที วี นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาสอนการเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ เอาชีวิตรอดในคืนแรกครับ ผมจะเล่นโหมด normal นะครับ
Normal hardcore
อ่า ตั้งชื่อแมปนะครับ หมูแมป แมปร้องไห้ครับ อ่า เกิดมา โอ้โห เกิดที่ไม่สวยเลย ให้จำไว้ครับว่าตัวเองเกิดตรงไหนนะครับ ขุดบล็อกไว้แม่งเลยครับ ง่ายดี จากนั้นก็รีบตัดไม้แบบ Speed โฟร์
พูดคำนี้ไม่ใช่ นั่งที่อะไรนั่นน่ะไปสปีดโค้ดนอนเลย
ก็ตัดไม้ก่อนเลย
ที่เกิดแล้วนะ ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ตัวอะไรวะเฮ้ย เหี้ยสร้างแค่ตรงเนี้ย ไอ้สัตว์ตกใจ ไอ้เหี้ยบาปแน่
ผมตัดต้นไม้ก็สองต้นก่อนนะครับ เริ่มต้นให้แล้วก็กลับไปจุดเกิด ผมมีดันเจียน เอ้ย อ๋อหมอด คนตั้งแคมป์ ไม่เจอเรา
แล้วออกไปแล้ววะมันจะมีวะ เฮ้ย
ให้มาสร้างบ้านแถวจุดเกิดตัวเองนะครับ
โลกวายเหรอวะ
นี่
โอ้ยไม่เลือดเยอะกว่าเลือดโอ้โหตีไม่ตายเลย
แล้วก็การคราฟ ก็ของเริ่มต้นคราฟก็โต๊ะคราฟ แล้วก็หาที่เกียร์ดินทางที่สร้างบ้านเลย แต่เกิดที่อุดมสมบูรณ์ด้วย อาจจะมีเสียงแปลกๆเข้ามานะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นอยู่ที่บ้านเล่นอยู่ตามร้านครับ
อย่างแรกเออก็เงินถ้าเงินก็เยอะนะ
ร้านแบบห้อง วี ไอ พี ครับ แต่มันจะมีคนเล่นอยู่ด้วย ก็คือ
ว่า
พวกคุณมินแล้วก็คุณไอซ์นะครับ คุณมินก็จะรีวิวคลิป อะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับ
ตัดไม้ก่อน ตัดต้นไม้ไว้ก่อน
แล้วก็คราฟขวานหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ที่ขุด
ตัดต้นไม้ไป
พอยสัน แล้วก็แอค
เยอะแล้วแต่ตัดก่อน แรกก่อน
พอยสันมาที่ไก่
แก่ด้วยนะเนี่ย
<laughs> โอ้ย โห เสียง เสียง กี่ตัววะนะ
เอาวาง
สามตัว ไม่เอาอะ ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนก็จะเอาชีวิตรอดง่ายนะ คนเดียวก็พอไหว Minecraft เล่นไม่ค่อยยากนะครับ แต่ อย่างเดียวอะ ฝึกคราฟของให้เป็นแค่นั้นแหละ ถ้าฝึกคราฟของเป็นหมดก็ เอาชีวิตรอดคนเดียวได้ ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ขุดหินมาครับ ทำนี้ เหมือนเดิม แต่นี่จะเป็นสวอต
อาทิตย์หน้าหรือวัน
นี่ก็ครับขวาน
มีกิจใหม่ๆเนี่ยกิจมาเลดี้ทำบี้
แล้วก็เตาเผา
เรื่องแล้วบอกนะพี่
อ่า
ที่เอ็ม
ถ้าคุณไม่อยากลงแร่ก็นี่ อย่างนี้ แล้วก็เอาขวานมา ผมจะขอใช้ขวานไม้ก่อน เดี๋ยวหมดไปทีละอัน ตัดไม้ ตอนวันไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ตอนวันก็ระแวงแค่พวก creeper เนี่ยตัวระแวงตัวอันตราย กลางคืนก็ให้ระวังพวก Enderman Creeper เป็นต้นสองตัวนี้คือตัวอันตรายสุดในเกม Minecraft เอ๊ะ dragon ไม่ต้องห่วงกับมันนะ มันไม่บุกมาเมืองนี้หรอก มันจะมา ไม่มีคนเรียกมันมา หรือมันก็ใช้หมอดไข่ นั่นมันมา จะมาทวงไข่คืน
แขกคนพิเศษ ไม่เป็นไร
นี่ มาอันแล้วก็กดอันนี้แบ่งไปห้าอัน นี่ห้าอัน หล่อหลอม
ก็
แล้วก็เอาไม้ไป สร้างบ้านอยู่ก่อนเพื่อความปลอดภัย
ไม้ไม้
อย่างแรกก็กด เอฟ ห้า ที่กรอบสร้างบ้าน เอาแค่บ้านหลังเล็กๆพอนะ ผมไม่เก่งเหมือนพี่ไทเกอร์ ไก่ ตี เก็บ พอจะเริ่มเย็นเมื่อไหร่ก็ ต้องรีบเร่งมือ เพราะถ้าตอนเริ่มเย็นแล้วผีจะเริ่มออก หรือง่ายพวก creeper จะออกจากรัง หลังคาบ้านนี่ ขอร้องเลยว่า ให้รีบปิด ผมก็จะไม่ไหวแล้ว เพราะถ้าเปิดหลังคาบ้านไว้พวกสไปเดอร์ มันสามารถเข้ามาได้ และทำให้เราเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ถ้าไม่ปิดหลังคาบ้าน ตอนนี้ครับก็น่องไก่ผมก็เหลืออยู่ ลบ สามน่องกับอีกกระปิ๊กหนึ่ง ตัดไม้ตัดไม้ ก็ได้ถ่านไม้มา เก็บ ก็คราฟทอส เพื่อความสว่างไสวในบ้าน นี่ก็ต่อเหมือนเดิม เราจะไม่คราฟคู่อ่ะ เพราะมันจะเปลือง ไม่คราฟดีกว่าเสียเวลา ผู้แนะนำให้ ถ้าขุดแค่บ้านแค่นี้ใช้ใช้ต้นไม้พอ